โอ้ย ก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ map ที่มีชื่อว่า RainbowFriends นะทุกคนผมเพิ่งเห็นว่ามันมีการอัปเดตเกิดขึ้นนะทุกคนเป็น RainbowFriends Chapter สองนะครับ ยังจะมี Chapter สองอีกเออ แล้วเราเข้ามาในนี้ทำไมทุกคน แล้วเราก็มาเห็นตาแก่ไอน์สไตน์ มาตัด ซี่เหล็กด้วยกรรไกร มันจะตัดเข้าไหมตาแก่ <laughs> โอเค เนื้อเรื่องผมขออนุญาตไม่แปลเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่า เจ็บคอมากทุกคนขออนุญาตพูดให้น้อยลงนะ อืม ปีศาจแล้วนายหมายความว่ายังไงอ่ะ ฉันไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีปีศาจอยู่ข้างในอ่ะ ก็คงประมาณนี้นะครับ เหมือนว่าตาแก่เขาจะเข้าไป ข้างในนะทุกคนเพื่อหาอะไรสักอย่างนะ แต่เราก็มาเตือนว่าข้างในมีปีศาจนะครับ ตาแก่ ตาแก่ก็ไม่ได้เชื่อนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมีปีศาจ โอ้ โอ้ย don't do don't enter ว่ะ ห้ามเข้าไป เอ้ย นี่มันไอ้ด็อกเตอร์ไอน์สไตน์จากภาคแรกนี่ทุกคน ใช่ไหม โอ้ย เปิดขึ้นมา blue กับ green โอ้ย สองตัวคลาสสิกครับทุกคน มี blue กับ green ในภาคแรกนะ โอเค เราเข้ามาข้างในแล้วทุกคน สิ่งแรกที่เราต้องหาก็คือ หลอดไฟใช่ไหม เราต้องไปหาหลอดไฟว่ะทุกคน นี่กูต้องเข้ามาหาของอยู่ โอ้ นั่นไง นั่นไงเพื่อน อ่า เก็บเลย แล้วก็ ใส่ตรงนี้ อ่า ใส่แล้ว อ่า บู ผมเจอบูไล่ล่าแล้วว่ะทุกคน ซึ่งไล่ล่าทำไมแอนน้อง พี่ไม่กลัวพี่ไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปหาของให้ครบ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงหลอดไฟนะทุกคน โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ผมกำลังหาทางออกเลยเจอบูอะ โอ้ย ด่านแมปกว้างมากเลยนะครับทุกคน คือ แมปกว้างสุดๆเลยเพื่อน มัน มัน มันเห็นหรือเปล่า เอาไม่เห็น หาบู ไม่เห็นเฉย เราต้องเอาหลอดไฟไปใส่นะทุกคน โอเค ตอนนี้เราเจอ สิบเอ็ดทับยี่สิบห้า นะครับ แมปกว้างมากเลยอะ แบบกว้างสุดๆเลยครับ ไม่รู้ว่า มันต้องใช้เวลาเล่นเยอะกว่าเดิมหรือเปล่า เพราะว่า โคตรจะกว้างเลย อ๋อ เราไปตรงไหน อ่า หลอดไฟใส่ตรงนี้นะครับ เหลืออีกกี่อันเนี่ย ไม่รู้อะ เยอะมากเลยทุกคน เหลืออีก อ๋อ เก้าอันนะครับ เหลืออีกตั้งเก้าอัน ซึ่งเดี๋ยวสกิปไปตอนที่มัน หาเจอหมดเลยแล้วกันนะครับ เยอะมาก โอ้ย หาแสงไฟ เอ้ย นี่มันสัญญาณไฟแบทแมนนี่ทุกคน เอส โอ เอส อ๋อ พวกนายได้ยินอะไรไหมนะ ครับ ก็พวกเราเป็นคนใส่หลอดไฟเองอะ ด็อกเตอร์ไอน์สไตน์ นี่มันแสงไฟขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส Light นี่ พวกนายทำได้ดีมากเลยแหละ อ๋อ แต่ ตรงนั้นมันมีปีศาจอยู่นะศาสตราจารย์ อ๋อ นั่นมันคือบูเหรอ โอ้ ไม่นะ มาทางนี้พวกเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้มันเร็วที่สุดเลยอะ โอ้เราต้องใช้เครื่องนี้ครับเครื่องกระทุ้งนะทุกคน เหมือนเป็นเครื่องกระทุ้งเหรอเครื่องขุดอะไรสักอย่างใช่ไหมเครื่องเจาะอุโมงค์เอ๊ะ นี่มันตัวอะไรอะ มัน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 สีเหลืองเหรอเมื่อกี้ อย่าบอกนะว่ามีตัวใหม่ใช่ไหม ตัว yellow โอ้ยคนเหมือนว่าจะมีตัวใหญ่เพิ่มเข้ามานะครับทุกคนเป็นตัว yellow นะครับเออ แต่ผมไม่อยากจะเจอหรอก เดี๋ยวนะปีศาจมันเยอะขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่ามันสามตัวแล้วนะทุกคนตรงนั้นมีหลอดไฟนะครับ ขออนุญาตเก็บไอ้น้องของพี่ ของพี่เท่านั้นห้ามเป็นของใคร โอ้ยโอเคบูเจอเราเรากลับไปใส่หลอดไฟดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ถังดับเพลิงนะครับทุกคน ไม่ใช่หลอดไฟไม่ใช่ถังดับเพลิงว่ามันเป็นแก๊ส น่าเป็นแก๊สนะครับ ทำไมตรงนี้มีอะไร ใส่ไปเลย สองอันแล้วทุกคนขออนุญาตไปหาให้มันครบกันนะ เดี๋ยวเราไปหาให้ครบดีกว่า เอ๊ะโอ้ย นั่นคือ yellow เหรอบินแบบเฮลิคอปเตอร์บินได้ด้วย yellow ว้าวโอ้เดี๋ยวผมซ่อนก่อนทุกคน yellow มาแล้วโหบินได้ด้วย จะรั่วไปทุกคน yellow มาแล้ว มันไม่เห็นเราใช่ไหมมันไม่รู้ใช่ไหมว่าเราอยู่ในนี้ โอเค ออกไปหาอันอื่นได้นะครับ เดี๋ยว skip ไปตอนที่หาเจอเลยว่ะ โอ้ยทุกคนไม่ใช่เพื่อนเราเก็บแล้วนะครับ เพื่อนเราไม่ได้เก็บได้เว้ยแต่เพื่อนเราไม่ได้เก็บเลยต่างหากไม่มีใครรู้ map มันกว้างมากเลยนะครับโอ้เพื่อนเราออกกันหมดแล้วทุกคนโดนปีศาจจับกินไปคนละทีแล้วก็ไม่มีใครหาเลยเอ้ยผมว่า map มันกว้างมากเลยนะแล้วก็ทำให้เล่นยากใช้เวลานานขึ้นนะครับ แล้วก็คนเยอะขึ้นด้วยหรือเปล่าทุกคนเฮ้ย yellow ไล่แล้วเอาไม่นะ yellow เพื่อนเราโดนไอ้ตัวนี้ซวบไปหรือเปล่าทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะโอ้ยนี่คือ purple เหรอ มีทั้ง yellow มีทั้ง purple ทุกคน โอ้โหนี่มันลุมกันชัดๆโอเค เหลือสองอันสุดท้ายแล้วนะครับ เราไปใส่ตรงนี้เลยดีกว่าอ้อย โอ้โหล่อมาทำไมอะ โอ้เพื่อนเราเอ๋ยอะทุกคน <laughs> เรากำลังเอาไปใส่เลยแต่เพื่อนเราล่อไปทางนั้นซะงั้น อะไรของเพื่อนเราเนี่ยโอเคผมหายตัวไปแล้ว โอเคโอเคไม่น่าอยู่แล้วเนาะ นะครับไม่น่าอยู่แล้ว เราไปใส่กันเลยดีกว่า ใส่ครบเรียบร้อย ได้เงินมาด้วย โอ้ย ฉันหวังว่ามันจะ work นะ มันจะได้ผลนะครับ แทงไปเลยเจาะประตู บึ้มเอ้า โอ้ยมีลูกอะเอ้ยตะแกหัวกระแทกหิน เป็นไรปะน่ะ โอ้ยตื่นมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย <laughs> เอ้ยตะแกลอยลอยบนอากาศได้ไงอะ คือคือลอยบนอากาศได้ไงอุ้ย มีพลังวิเศษเออลอยบนอากาศได้ <laughs> เอ้ยทุกคนมันลอยอยู่บนอากาศได้ไงอะ What the fuck เอ๋ ไม่เห็นมีอะไรเลยตรงเนี้ย แต่มันลอยบนอากาศตะแกโอ้เราต้องเก็บลูกบอลเฮ้ยเสียงมันร้องโปโป้อะทุกคนโปโป้โปโป้ <laughs> เราต้องเก็บลูกบอลโปโป้นะครับมาใส่ตรงนี้ให้ครบทั้งหมดสิบอันนะ โอเค เราไปหาให้มันครบก่อนลูกลูกบอลโปโป้ ว้าลิ้นพันกันหมดแล้ว หายตัวไอ้น้องไม่เห็นหรอก ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เอาอะไรมาเห็นล่ะ เออ กล่องเสือดาวเลยนะ วายวายเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนแน่โอ้ไม่ใช่เพื่อนกูเนี่ย ทุกคนทุกคนไม่มีที่ซ่อนแล้วครับ ฮึบ โอเค โอเคหวังว่ามันจะไม่เห็นนะ ไม่เห็นไม่เห็นมาอยู่ในนี้แล้ว โอ้ยเกือบเกือบเดินบูแล้ว ทุกคน <laughs> ถ้าโดนบูนี่ต้องเล่นใหม่นะแล้วขี้เกียจเล่นใหม่ด้วยเพราะมันใช้เวลานานมากเลย มันใช้เวลานานโคตรๆนะครับ โอเคเหลืออีกห้าลูกนะสำหรับลูกบอลโปโป้นะเพราะทางนั้นมีบูผมไม่ไปดีกว่า เดี๋ยว ให้มันครบดีกว่าทุกคน อ้าวเพื่อนเพื่อนอุ้มโปโป้มาแล้ว โอเค ต้องไปหามาเพิ่มอีกสี่อันนะครับเดี๋ยว สักครู่นะอ่าเจอแล้วลูกบอลโปโป้กิ้งไปไหนอะ โปโป้อย่ากิ้งไป เดี๋ยวก็โดนบูจับไปหรอกโปโป้ โอเค เหลืออีกสองอันนะครับ ลูกบอลโปโป้ โอ้ยบูไล่อีกแล้วชิบหายแล้ว ฮึบอุ้ยอุ้ยทันทันโอเคโอเค หลบทันนะครับ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ผมขออยู่ตรงนี้สักพักแล้วกันเกือบเกือบ ไอ้เพื่อนเอามาครบแล้วทุกคนสิบอันเย่กว่าจะครบสิบเอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวตาแก่ลงมาได้ไงตาแก่ลอยได้ เกาะมาอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> What the fuck เอ๊ะเอ้า อะไรอ่ะที่มันเกิดบ้าเลยกันเนี่ยทุกคน อมไม่ต้องกังวลนะฉันโอเคดี แต่เราไม่มีเวลาเหลือแล้วแหละ แผนแรกของเราเฟลไปแล้วเราต้องหาอีกแผนหนึ่งเพื่อหาทางออกจากที่นี่นะ เหมือนว่าตรงนั้นจะมีลูกบอลขนาดยักษ์ของโปโป้อยู่นะ นั่นอาจจะเป็นทางออกเดียวของพวกเราก็ได้ พวกเราต้องหาเค้ก มาให้เขากินใช่ไหม โอ้ เราต้องไปหาเค้กให้โปโป้ยักษ์นะครับทุกคน อ๋อ เอ๊ะ โอ้ย ตัวใหม่อีกก็เหรอแค่นี้ก็เยอะพอแล้วนะเพื่อน นี่มันตัวอะไรอ่ะ สีฟ้าใช่ไหมทุกคน คลายใช่ไหม ผมอ่านถูกปะวะ ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ มันจะเป็นคลายนะทุกคน ตัวใหม่มาอีกแหละ แค่นี้มันก็เยอะแล้วนะเพื่อน เราต้องไปหามาอีกหรอ เออ เราต้องมาหลบทั้งคาย ทั้ง yellow ทั้งอะไรไม่รู้ โอ้ เจอตรงนี้สองถุงเลยครับทุกคน เราต้องมาหลบอะไรไม่รู้เยอะมากนะครับ อ๋อ เราต้องไปหาถุงน้ำตาลนะ เพื่อมา อ๋อ ทำเค้กนะครับ เออ มีเครื่องทำเค้กตรงนี้ ใส่ไปอีกสองอัน อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตไปหาก่อนนะทุกคน ตัดมาตอนที่เราหาเสร็จเลยนะ เฮ้ย yellow เฮ้ย นี่งานตัวใหม่นี่ทุกคน นี่มันคือคลายนะครับ โอ้ เหมือนว่าเจ้าคลาย เอ้ย สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งหลุม โอ้โห เพื่อน ถามจี้ กูไม่อยากเล่นใหม่ กูขอร้อง โอเค ขอบคุณมากเพื่อนหาครบนะครับ เกือบไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้โดนลุมสี่ทางเลย โอ้เจ้าลูกบอลโปโป้ยักษ์ออกมากินเค้กแล้วทุกคน เกือบไปแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้เพื่อนช่วยชีวิตเรานะไว้นะ ไม่งั้นเราแตกเพราะเมื่อกี้มันมาทุกทางเลยแล้วมันไปรวมอะไรกันอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้นะ เกือบไปแล้วนะครับ โอ้รอไปดีกว่าทุกคน เป็นถ้ำคริสตัลนะทุกคน อ๋อ อ๋อ มีรถไฟ เราต้องขึ้นไปบนรถไฟใช่ไหมโอ้ สามารถโยกซ้ายขวาได้ทุกคนเหมือนเราต้องหลบอะไรสักอย่างนะครับ ผมว่าใช่แน่ๆว่ะทุกคนเราต้องหลบอะไรสักอย่างดูดิ ยิปปี้ วิ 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 โอ้ นับถอยหลังสิบวินาทีทุกคนเราจะไปกันแล้ว โอเค เราต้องหลบให้ได้ใช่ไหมห้ามตายนะ บ่นอะไรไม่ไม่รู้ด็อกเตอร์ไม่อ่าน ผมไม่แปลแล้วขี้เกียจเอ้ย ไปเลย โอ้ยวี่เหรอ Learn to choose your path โอ้ เรียนรู้ในการเลือก path อ๋อ ในการเลือกเส้นทางนะครับ Try learning now to stay อ๋อ เราต้องไปทางนี้ โอเค อ่า อ่ะ เพื่อน ตรงนั้นไปได้เหรอ ทำไมเพื่อนเราไปทางนั้นนะทุกคน ตรงนั้นมันปลอดภัยไหมอ๋อ ไปได้เหมือนกันนะครับ โอเค มีทั้งทางปลอดภัยกับทางไม่ปลอดภัยนะ แต่เพื่อน เนี่ยเป็น อ๋อ การสอนเฉยๆนะครับ อันนี้ยังไม่ให้เลือกนะ <laughs> เย่เพื่อนวี่เราจะไม่ตกไปใช่ไหม จะไม่ตกนะ ขอให้ไม่ตกนะครับ โอ้ยลูกบอลโปโป้ โปโป้ตามมาด้วยทุกคน เออลูกบอลโปโป้ โอ้ยเข้าไปในถ้ำมืดมิดทุกคน อ่ามันจะเป็นแมปใหม่เอ๊ะทำไมเหลือเราคนเดียวอะเพื่อนหายไปไหนหมด โอ้ยหมอบหมอบทุกคนหมอบได้ด้วย โอ้ยเค้ก โอ้ยเราต้องหมอบใช่ไหม เหมือนเจ้าออเรนจ์นะครับน่าจะใช่เจ้าออเรนจ์ปะมันอยากมันอยากกินเค้ก เหมือนต้องให้เราระวังงั้นผมหมอบไว้รัวๆเลยนะครับ เอ๊ะ โอ้ยเค้กออเรนจ์ไล่เค้กอยู่ทุกคน โอ้ย อย่าบอกนะว่าเราต้อง โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ตกใจหมด โอ้ย เฮ้ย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 โอเค เราต้องไป ทางขวาทุกคนต้อง follow ไปเอ้ยอย่านะโอ้ยออเรนจ์เมื่อกี้เหมือนเจ้าคลายจะมากินเราเอ้ยเพื่อนเราโดนมาแล้วทุกคน <laughs> เพื่อนเราโดนกินไปแล้ว โอ้ยเพลงมันรถไฟตีลังกา ว้าว โอ้โอตามโปโป้ครับ ลาวา turn back โอ้มีลาวาด้วย โอ้โอ้โอ้ <laughs> เอ้ยเพื่อนช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยเร็วไปเดี๋ยวไม่ทัน ข้างหน้ามีอะไรอ่ะมันบอกให้เรา stay back ทุกคนโอ้รถไฟสูง โว้วโว้วโว้วโปโป้ รอด้วยโปโป้ เฮ้ยผมชอบว่ะภาคสองเฮ้ยภาคสองหนุกดีนะเฮ้ยผมชอบผมชอบตรงนี้มากทุกคน ไม่น่าเบื่อนะครับไอ้ตรงหาของอ่ะน่าเบื่อมาก ตามโปโป้ไปเราเราต้องไปไหนโปโป้โปโป้ไปขวา โอ้ยบู อย่าตามมานะบู <laughs> โปโป้ ต้องตามโปโป้นะครับ โอเคโอเคโปโป้ไปไหนโปโป้ไปไหน โปโป้ไป โปโป้ไปซ้ายโอเค ทุกคนโปโป้ไปซ้าย โอ้ยเราปลอดภัยยัง โอ้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะโอ้ย เจ้าไครซิส อ่าไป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 โปโป้ไปขวานะครับเราก็ไปขวาเอ้ยขยะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เราเลือกผิดทางหรือเปล่าทุกคนโอ้ไม่ใช่ โอ้เรามาอยู่ที่ถังขยะแล้วนะครับทุกคน โอ้ผมนึกว่าเราเลือกผิดทาง โอ้ยเจ้าคายสองขา โอ้ไม่นะเจ้าคายตามมาแล้ว water line อุ้ยโปโป้ทำไมมันมีโปโป้เยอะจังเลยอ่ะ โอเคเราหนีเจ้าคายไหมครับทุกคน อันนี้ต้องหมอบใช่ไหมหมอบ เดินบันไดไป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  ทางนี้ถูกต้องใช่ไหมเพื่อนไม่เคยไม่เคยมานี่เป็นครั้งแรกเลย ที่เล่นโอ้ เหมือนเป็นหุ่นยนต์ที่พังแล้วนะครับ นึกว่าจะเป็นไฟฟ้าช็อตซะหน่อยไม่ใช่โอเคหมอบ อ่าเราเจอลิฟต์ทุกคน โอ้ยเจ้าคายฮ่าฮ่ามาไม่ได้ละสิเจ้าคาย เป็นยังไงล่ะ ถอยหลังกลับไปซะ โอ้เจ้าคายกลับไปแล้วนะครับ ปลอดภัยแล้วนะครับทุกคน โอเค โอ้ย You Survival Chapter ทู จบไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อ Rainbow Friends นะครับทุกคน ว้าว นานมากไม่ใช่นานเพราะว่าเนื้อเรื่องอะไรนะครับ แต่นานเพราะว่าที่ต้องไปหาของแมปมันกว้างมาก แล้วก็มีปีศาจเยอะมากๆนะครับ ถ้าเรามาเล่นคนน้อยๆเนี่ย ผมบอกเลยอย่างต่ำยี่สิบนาทีบวก เอ้ย เจ้าบู แวบู เจ้าบูหลับเหรอ We going to be late พวกเราไปช้าแล้วนะ ไปไหนช้า เจ้าบูหลับน้ำลายไหลไปแล้วนะครับทุกคน จบไปแล้วนะครับสำหรับ Rainbow Friends Chapter สอง นะครับทุกคน ก็สนุกอยู่ช่วงเดียวก็คือช่วงรถไฟ นั่นเป็นช่วงที่ผมสนุกมากๆนะครับ แต่ช่วงหาของนี่ผมรู้สึกไม่ enjoy ไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันจำเจกับภาคแรกไปมันควรมีอะไรให้เราทำเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็ Chapter สอง รู้สึกว่ามันจะสั้นไปนะ มันสั้นมากนะครับ หลังจากที่เราใช้เวลาหาของไป ยี่สิบ นาที แล้วเราก็มาเดินเนื้อเรื่องตามโปโป้อีกไม่กี่นาที หาทางออกจบ ผมว่ายังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ควรมีอะไรให้เราทำแล้วก็มีส่วนร่วมเยอะกว่านี้นะ ไม่ใช่หาแต่ของนะครับ โอเคครับสำหรับ Rainbow Friends ก็คงประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับแรปเป็นแรปเอกเลยสัสเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ บ๊ายบาย